ครับอันนี้ก็เป็นฟังก์ชันใหม่นะครับเพิ่งอัปเดตให้ของกล่อง Tune Boss นะครับเราสามารถทำเป็นไฟล์กันขโมยได้นะครับทำยังไง ก็สมมุติว่านี้เราสตาร์ทเครื่องอยู่โอเคอันนี้ติดปกตินะครับ เราวิ่งไปถึงจุดบ้านเราแล้วหรือว่าวันนี้ เรากำลังคิดว่าโอ้บ้านจอดที่เปี่ยวนะครับทีนี้ทำไงดีก็มีไฟล์กันขโมยให้เข้า config map ครับ กดโหลดอันนี้เดี๋ยวเราจะอัพขึ้นเว็บไซต์ให้นะครับสามารถดาวน์โหลดแล้วไปไว้ในนี้ได้เลยเราจะเซฟมาไว้ในชื่อไฟล์กันว่ากันขโมยเรากดปุ๊บอัพเข้าไปครับ ฮะจบเรียบร้อยแล้วเราก็ดับกุญแจนะครับแล้วเราก็เดินออกไปข้างนอกกันทีนี้ สมมติโจรมาขโมยอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเวลามาจะสตาร์ทปุ๊บ จะสตาร์ทไม่ติด นะครับ ทีนี้ข้อควรระวังคืออะไรครับอย่าลืมนะครับ อย่าลืมกลับมาไฟล์มาตรฐานของเราใส่กลับเข้าไปเพราะไม่เช่นนั้นเนี่ยก็จะสตาร์ทไม่ติดแบบนี้ครับ ทีนี้วิธีทำไงครับโหลดไฟล์เก่ากลับก็คือนี่ครับโหลดครับ ก็ที่มีเซฟเอาไว้ กดนี้เข้าไปเลยกด yes นะครับ พอเราเข้ามาไฟล์ปุ๊บเราก็จะ สตาร์ทติด ข้อควรระวัง โทรศัพท์อย่าแบตหมดนะครับเพราะฉะนั้นสตาร์ทไม่ได้ นะครับโทรศัพท์อย่าหายถ้าเกิดมันเกิดอุบัติเหตุหายก็เปิดเบาะแล้วก็เอากล่องเก่า เอากล่อง ECU รถใส่กระเป๋าไว้ <laughs> ทำให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับเราก็กดโหลดที่ไฟล์กันขโมย ครับกด yes สตาร์ทไม่ติดแล้วครับ ทำธุระได้เลย นะครับกลับมาอย่าลืมครับ เปิด on ปุ๊บเรียบร้อยกดโหลด map ที่เราเซฟเอาไว้ตอนแรก กดโหลด ทีนี้ก็จะสตาร์ทติดแล้ว โอเคครับของ Tune Boss เดี๋ยวมีฟังก์ชันอื่นๆอีกเพียบเลยจะทยอยออกมาให้ดูกันอีกทีหนึ่ง